อ่ะน้องมินจ๋าวันนี้หลายคนแอบสงสัยว่าจะมีหวานหวานใจเอาดอกไม้มาให้หรือเปล่าร่วมแสดงความยินดี
ค่ะ มีเพื่อนๆครอบครัวมาค่ะ
แล้วหนุ่มกันนะคะ ไม่ได้มาเลย
<laughs>
แอบส่งกำลังใจอะไรมาให้ไหมคะดอกมงดอกไม้
ก็เหมือนเพื่อนๆนะคะ ก็มีดอกไม้
วันนี้ไม่ได้ชวนเขามาดูด้วยเหรอคะ
เขาติดอะไรยังไงคะเขาได้บอก
อะไรนะคะ
เขาได้บอกไหมคะว่าเขาติดอะไรถึงมาไม่ได้
ไม่ได้บอก
เรามาทำงานนะคะใช่เราก็อยากจะมีสมาธิกับงานแล้วก็แบบ
ใจเหรอครับ
<laughs> อะไรนะคะ
แอบขอไม่ให้เขามาอย่างนี้หรือเปล่า
ไม่ไม่ค่ะไม่ได้พูดอะไรเลยค่ะ
ไม่กลัวเขาน้อยใจเหรอครับไม่กลัว
โถเรื่องแค่นี้เอง <laughs> เราก็เราก็ให้เกียรติเขาค่ะ
เรื่องดอก
เราก็ขอบคุณ
เรื่องดอกไม้เขามีฝากใครมาคะ
เอ่อ พี่ก้องค่ะ ใช่ค่ะ
เราเห็นหนังเขาว่ายังไงบ้างเราเป็นนางร้ายขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ย
teaser
เอ่อก็กระแสตอบรับค่อนข้างดีนะคะ ใช่ทุกคนก็แบบอยากดูอะไรเงี้ยแล้วก็เอ่อแสดงความยินดีอะไรเงี้ยเป็นกำลังใจให้
มีชวนครอบครัวพี่ๆเขามาดูดูด้วยไหมคะพี่ก้องอะไรอย่างเงี้ยคุณแม
เออ่ก็ก็มีมีเชิญเชิญค่ะ แต่ว่าวันนี้ก็แบบพี่ก้องพอดีพี่ก้องกำลังจะเปิดร้านใหม่ ใช่ค่ะ
เหมือนข่าวมันเริ่มออกมาเยอะขึ้นเรื่อยๆทางเขามีแบบ feedback อะไรกลับมาบ้างไหมว่าแบบเออเป็นเขาแล้วนะหรือ
เออเพราะว่าหลายคนแบบเริ่มไปตามดูรูปแล้วในไอจีคุณแม่หรือไอจีพี่ก้องอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อก็ก็ไม่ไม่ค่อยมีอะไรหรอกค่ะ ตัวเขาก็ เฉย
เขาห่วงความเป็นส่วนตัวหรืออะไรอย่างงี้บ้างไหมคะมิน
ๆถามเขาไหมคะ <laughs> ใช่มินก็แบบทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ยังยังให้เกียรติอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เหมือนเอ่อรักษาแบบความสัมพันธ์ของ พี่น้องที่ดี
ใช้คำว่าพี่น้องไปก่อน
<laughs> ใช่ค่ะ
เหมือนคุณแม่เขาก็เป็นปลื้มเราเหมือนกัน
เอ่อจริงๆแล้วมินรู้จักพี่ก้องกับคุณแม่อยู่แล้วค่ะ ใช่ รู้จักรู้จักกันก่อนอยู่แล้ว
แล้วคุณพ่อก็ไปใช้บริการของพี่ก้องก็เห็นบอกว่าถูกใจอะไรอย่างเงี้ย
คุณพ่อมินเหรอคะ ไม่ไม่ค่ะ ยังยังใช่ แต่ว่ามีโอกาสเจอกันตามงาน ใช่เมื่อกี้ก็เจอกันค่ะ
พอจะบอกได้ไหมคะรู้จักกันมานานขนาดไหนแล้ว
ใครคะ
พี่มินกับพี่ก้อง
พี่ก้องอ่ะอู้พี่ก้องนี่รู้จักกันมานานแล้วค่ะ ก็โหนานมากนานมากตั้งแต่มินเข้าวงการเลยมั้งคะเข้ามาสักพักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พี่ก้องเป็นพ่อสื่อให้ปะคะ
ไม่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 ค่ะใช่
แล้วกินข้าวด้วยกันบ่อยครอบครัวได้เจอกันแล้ว
เออเจอกันตามงานคืออย่างที่มินบอกว่ามินรู้จักกับพี่ก้องอยู่แล้ว แล้วก็รู้จักครอบครัวพี่ก้อง แล้วก็คุณพ่อคุณแม่ก็รู้จักพี่ก้องอยู่แล้ว ใช่
ไม่ได้ซีเรียสหรือว่าปิดหรือว่าไม่ปิดยังไง
ไม่ไม่คือมันยังไม่คืออย่างครอบครัวมินกับครอบครัวเขารู้จักกันอยู่แล้วเพราะว่าด้วยพี่ด้วยพี่ก้องอะค่ะ
ค่ะ
ใช่ก็คือคือเรามีโอกาสได้ร่วมงานกันบ้างแล้วก็
แต่ไม่ได้เป็นความลับ
ใช่แล้วก็แบบเราก็ทำทุกอย่างถูกต้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยู่ในความเห็นชอบของผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อยากให้ค่อยๆค่อยๆเป็นค่อยไป
ใช่ใช่คือค่อนข้างแบบ เอ่อใช้เวลากับมันแล้วก็ ก็ก็คิดว่า ใจเย็นๆดีกว่า
แฟนคลับมินห่วงไหมคะ
ใช่ นิดนึง คุณพ่อคุณแม่เพื่อนๆแฟนคลับอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนก็จะแบบค่อนข้าง อ่าทุกคนจะค่อนข้างห่วงเราเป็นห่วงว่าแบบ เออเหมือนอยากให้มีทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่เราก็ไม่เป็นไรเราใช้เวลากับมันใจเย็น
ตอนนี้ก็เรียกว่าศึกษากันไปก่อนเป็นพี่น้องไปก่อน
ๆก็เป็นพี่น้องกันค่ะเราก็ให้เกียรติกันและกันแล้วก็คืออย่างมินมินก็ทำงานทุกวันช่วงนี้ก็จะมีโปรโมทหนังโปรโมทละครด้วยอะไรเงี้ยลงพร้อมๆกันเลยค่ะก็จะแบบค่อนข้างใช้เวลากับงานเยอะนิดนึง
แต่เขาก็ให้กำลังใจตลอดใช่ไหม
ใช่ก็จะมีแบบ ไลน์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมแฟนคลับมินไม่ถึงขั้นแบบไม่อยากให้มีแฟนหรืออะไรอย่างนี้
ไม่มีเออไม่ได้แอนตี้
ไม่แฟนคลับมินน่ารักมากน่ารักมากๆค่ะแฟนคลับมิน ก็เขาก็แบบมาคุยกับมินบอกว่ามินรักใครก็รักคนนั้น
เออแต่เขาไม่ถึงกับแอนตี้เนาะ
ไม่มีใครกดดันมินเลยค่ะ <laughs> แบบว่าเหมือนกับว่าอยากให้มันเป็นไป อย่างธรรมชาติแล้วก็ใจเย็นๆ
บอกไปไหนมาไหนนี่
ไม่มันไม่เลยค่ะไม่เลยค่ะใช้ชีวิตแบบสบายๆเป็นตัวของตัวเองแล้วก็ให้ทุกอย่างเป็นธรรมชาติแล้วก็ปล่อยไปตามเวลา
มีโอกาสจะได้เห็นไปไหนมาไหนด้วยกันอย่างนี้บ้างไหมคะ
ต้องคอยลุ้นน่ะ <laughs> ก็ก็เพื่อนๆก็ลุ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่เพราะว่าคนหลายคนก็เชียร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เขามีเปรยๆว่าจะมาอุดหนังเอ้ยอุดหนุนดูหนังเราอะไรอย่างนี้
มีไหมคะ
ก
อาจจะชวนเรามาดูกันสองคน
็ อ๋อ ยากนิดนึงนะ <laughs> ใช่ก็ก็จะแบบเหมือนเหมือนเราชอบแซวแบบขำๆมากกว่าค่ะ
ตอนนี้มินเองลุ้นขึ้นไหมสำหรับแบบความรู้สึกเราอะไรอย่างเงี้ยหลายๆคนเขาเชียร์แล้วตัวเราเองล่ะ
กับคนนี้อะไร พัฒนามากไหม
จริงๆแล้วมินแบบสบายๆมากเลยนะคะจริงๆมินมินให้เวลากับมันแล้วก็สบายๆคือไม่ไม่บังคับตัวเองแล้วก็ซื่อสัตย์กับความรู้สึกตัวเองมากค่ะก็คือเราจะไม่เร่งจะไม่รีบแล้วก็คำวิพากษ์วิจารณ์ของคนรอบข้างก็จะเป็นสิ่งที่เราใช้มันในทางที่เหมาะสมอะค่ะใช่ก็คือใจเย็นอยู่กับมันแล้วก็เข้าใจมัน
คือเรามั่นใจถ้าเกิด
แสดงว่ามีใครกระซิบมาบอกตลอดว่าคนนี้เป็นยังไงหรืออะไรอย่างนี้
มีพลายอยู่รอบหัวมีตลอดเวลา <laughs> มีแบบเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะแบบใจเย็นแล้วก็ขำๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ไม่รีบอยู่แล้วเพื่อนๆทุกคนก็รู้ว่าคือทุกคนรู้ว่ามิน มินมีสติกับมันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แบบใจเย็นมากแล้วก็สนุกกับชีวิตมากๆสนุกกับงานสนุกกับ เพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็จะรู้ว่าแบบไม่ต้องห่วงอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวถ้ามินโอเคก็โอเค
คุณพ่อคุณแม่เป็นห่วงในความรักของเราบ้างไหมคะมิน
ไม่ก็แหมคุณพ่อคุณแม่ก็ห่วงอยู่แล้วค่ะ
คือต้องผ่านด่านท่านก่อน
ห่วงห่วงอยู่แล้วค่ะห่วงมากแต่ว่าเราก็จะให้เกียรติท่านแล้วก็ เราก็จะเย็นค่ะเราก็จะมีปรึกษาตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยู่ในอยู่ในกรอบแล้วก็ก็อาจจะมีแบบแซวๆกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยคุณพ่อคุณแม่ก็มีแซวใช่ก็บ้านมินก็จะขำๆกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็จะไม่มีอะไรมากคุณพ่อคุณแม่ก็จะแบบ ห่วงนะแต่ว่าแบบเออแล้วแต่ลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือกักกักไว้อยู่คุณพ่อคุณแม่ก็จะแบบคือเกรงใจลูกน่ะเออแต่ว่าถามว่าห่วงไหมอะห่วงมาก
เออ